ทฤษฎีเต็มไปหมดเลย
วันนี้ใช่ไหม
วันนี้
ด้วยวัน
โน่โนคลืนโอ้คลืนนี่เข้าไปเยี่ยมหน่อยที่เนี่ยโอ้โหทำอะไรกันนะ
โอ้ไลฟ์สดด้วยไลฟ์สดด้วย
ไลฟ์สดอีกต่างหาก
นี่เจ้าบี
ปี้ไลฟ์สดอยู่
โอ้โอ้ย โอ้โห โอ้โห
ปู่ม้า
ไม่มีทางเข้าเลยเนี่ย
ไปเข้าทางโน้นครับเข้าทางโน้นทางโน้นทางโน้นไปอีกไปอีกไปอีก เนี่ยตรงนี้ครับ ตรงนี้ได้ครับ
หลวงปู่บีไปค่ะหลวงปู่บีไป
ชอบเสียงนี้ แฟนคลับ
ไปซื้อกาแฟเถอะ
พี่ นิมนต์หลวงปู่พูดนิดนึงว่าทำไมหลวงปู่เน้นเรื่องกสิกรรม แล้วหลวงปู่มีความ
อะไร
หลวงปู่มีทำไมเน้นเรื่องกสิกรรมไร้สารพิษในบ้านราชตอนนี้นะคะ
ตอนนี้แหละตอนนี้มันกำลังโห มันได้โอกาสยุคสมัยมันกำลังมาชนกันแล้ว ตอนนี้ถ้าเผื่อว่าเราทำทัน มันทำทันแน่ ข้อสำคัญอยู่ที่ว่าต้องมารีบทำต้องมาพร้อมกันทำจริงๆมันทำทันยุค และมันก็จะ มันทันแล้วมันก็มีของมันก็โชว์ได้เต็มที่มันก็ ช่วย เพราะมันจะมีประโยชน์ทันการไง มันก็ได้ยุคได้สมัยได้ทันเวลา มันสมส่วนสมเหมาะสมควรสมเวลาเป็นโอกาสเป็น ขณะที่มันความต้องการ และมันเป็นความสำคัญ มันสำคัญทั่วไปมนุษย์มันต้องกินพืชพันธุ์ธัญญาหารน่ะ แล้วก็เน้นยิ่งพืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ยมันสำคัญกว่าเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์มันก้าวต่อนะ พืชเนี่ย จะได้เนื้อสัตว์1 กิโลต้องใช้พืชนี่เท่าไหร่900 กิโลอะไร อะไรเขาบอกว่า
10 เท่า
เลี้ยงสัตว์เนี่ยต้องใช้พื้นที่900 แต่ พืชเอาพืชมาเลี้ยงสัตว์900ได้หนึ่งได้100 เดียวหรือได้หนึ่งของ เนื้อสัตว์นะ ซึ่งมัน อะไรก็ไม่รู้มาตราส่วนอันนี้
แล้วเดี๋ยวจะได้เอาไปคืนแบ่งเจ้านู้น
นะ
ก็สร้างมลพิษสร้างแก๊สพิษ
ใช่ อันนี้แหละมันเป็นของแท้มันของตรง แล้วมันก็เร็ว แล้วมันก็ไม่มีข้างเคียงไอ้เนื้อสัตว์มันข้างเคียงเยอะพิษภัยข้างเคียงเยอะ แต่คนเขายังไม่เข้าใจเขายังไม่เชื่อ ว่า เนื้อสัตว์ในเนื้อข้างบนนี่ยังพิษภัยมากกว่าปลา เนื้อปลาพิษภัยน้อยกว่าเนื้อสัตว์อีก อย่างนี้เป็นต้น เนื้อหมูนี่ร้ายกับเพื่อนเลย เนื้อหมูนี่ร้ายกับเนื้อโคนะ
ก็ต้องใช้สารเร่งอะไรต่าง
เนื้อหมูเนี่ยร้ายกับเนื้อโคอย่างนี้เป็นต้น นะมันก็มีของมันต่างๆนานานัยยะสถิติละเอียดเขาก็น่าจะมีแต่เขายังไม่ทำกันหรอกเพราะว่าเขายังแค่ เนื้อสัตว์เขายังไม่ถือว่ามันเป็นพิษเป็นภัยอะไรเขาก็หลอกกันเละอยู่ใน สังคมในระดับ
ตอนนี้เราเชื่อมั่นเราเห็นชัดเจนค่ะเห็นชัดเจนเรื่องที่ว่า เมื่อก่อนหลวงปู่บอกว่าสามอาชีพเพื่อมนุษยชาติเนี่ยมันจริงๆเลยนะคะ
ชัดหรอกมันยิ่งชัดขึ้นไปเรื่อยๆแหละเขายังไม่เชื่อง่ายๆหรอก
ค่ะ
เขายังไม่เชื่อง่าย
ปุ๋ย
เพราะว่ามาปลูกงี้มันต้องคลุกคลีดินเขาไม่ได้มันเปื้อนมันต้องหอคอยงาช้างก็ต้องอยู่พวกไฮโซ มันอย่างนี้ก็ถือว่าชั้นต่ำอะไรเงี้ยมันมีทั้งค่านิยมแบบ สร้าง ศักดินาค่านิยมทั้งอะไร ทั้งทุนร้อนทั้ง อะไรของเขาเยอะแยะ
อันนี้เราใช้ขบวนการกลุ่มในการขับเคลื่อนกสิกรรมไร้สารพิษเนี่ยนะคะตอนนี้มีแค่2กลุ่มนะคะอีก2กลุ่มก็แบ่งไปอีกส่วนหนึ่งอีก2กลุ่มส่วนแม่เปียก นี่ค่ะปลูกหอมหัวใหญ่นะคะ
อันนี้หอมหัวใหญ่เหรอครับ
ใช่ค่ะ เพิ่งคนไม่เคยรู้หรอกว่าหอมหัวใหญ่ใช้เมล็ดปลูก
ฮะ
หอมหัวใหญ่ค่ะ
เป็นบุญตาแล้วเนี่ยเกิดมาเพิ่งเห็นเนี่ย
หอมใหญ่
เคยเห็นแต่ผลของมัน
ใช้เมล็ด
เคยเห็นแต่ผลของมัน
หัวใหญ่ต้นน้อยแห้ง
25 วัน
ต้นบักน้อยนึง
น้อยนึง
มาจากเชียงใหม่ค่ะ
กิโลละขีดละ300
ดี
โอ้
ไปไม่ต้องมาสั่งซื้อจากเมืองจีน
เมล็ดพันธุ์ขีดละ350
ผมมันคนกรุงเข้าบ้านนอก
แต่ก่อนนี่นะหอมหัวใหญ่นี่เขาผิดกฎหมายเลยนะ
ใช่ค่ะ
ปลูกไม่ได้นะ
ทำไมล่ะครับ
เขา พวกทุนนิยม พวกทุนนิยมมันออกกฎ
แล้วเขาบอกว่าปลูกได้เฉพาะเมืองหนาวกับภาคเหนือของประเทศ
ซึ่งมันจริงอ่ะเราก็มาปลูกอ่ะ มันก็ไม่เห็นด้อยกว่าเขาเลย
ขายไม่ได้นะคะปลูกกินได้
ไม่เป็น
ฮะได้ขายได้แล้วเดี๋ยวนี้ กฎหมายเขาไม่แล้วเขาลื้อแล้วเลิกแล้ว แต่ก่อนนี้ไม่ได้ใช่ตอนนั้นไม่ได้ขายจับผิดกฎหมาย เพราะว่ามันอย่างเงี้ยพวกนายทุนมันออกกฎหมายมันก็คุม
มันไม่ใช่พันธุ์ของเราเลย
ก่อนมันเรายังไม่เก่งไง ที่จริงมันไม่ใช่ของไทยนะ หอมใหญ่หัวหอมใหญ่ไม่ใช่ของไทย ของอื่นเขาที่อื่น
อยากถามว่ากว่านี้รบกวน
ของเรามีแต่หอมแดงเหรอครับ
มีแต่หอมแดงหอมน้อยนั่นแหละ
น้องมาแล้ว
ถ้าหอมแดงเขาจะใช้หัวมันปลูกใช่ไหมแต่นี่หอมใหญ่เขาใช้เมล็ดมัน ซึ่งเราไม่เคยเห็นเลย
อ๋อเหรอ
ไม่รู้ไหมว่า
ไม่รู้ยังไม่เคยเห็นเมล็ด
แต่กินซื้อแต่
เคยเห็นลูกมันอ่ะ
อาดินานี่เขาเพาะที่เชียงใหม่แล้วก็ส่งมา
เปล่าค่ะเรามาเพาะเอง
ของเมล็ดใช่ไหม
ต้นกล้าอยู่หน้าโรงปุ๋ยค่ะ
มาหาแก้วเพาะค่ะท่านหาแก้ว
ก่อนส่งมาจากเชียงใหม่ค่ะส่งขึ้น
แสดงว่าต้นมัน
ทำไมมันถี่นักล่ะ
ใช่มันทำไมถี่ขนาดนี้
น้ำก่อนเปล่า
ถี่ยังเลยเนี่ยหัวไม่เบียดกันแย่เลยข้างล่าง
เขาบอกว่าคืบหนึ่งค่ะ
นี่มันคืบแบบนี้โอ้โหคืบอะไรคืบในมัวดิ
คืบแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ฝ่ามือ
อันนี้คืบในโมนี่เนี่ยคืบหนึ่งอะไรที่โมคือว่าคืบ
มือคืบให้ดู
ไป ไป
ตลก
หัวใหญ่
เร็ว
นี่คืบอย่างนี้คืบอย่างนี้นี่คืบนี่คืบอย่างนี้คืบอย่างนี้ นี่คืบอย่างนี้คืบ เขายังไม่รู้จักคืบหรอก ในโมเขายังไม่รู้จักคำว่าคืบคืบคืออย่างนี้
อ๋อน้องปุณมาแล้ว
หกล้มนะ ตรงนั้นพลัง
ระวังเดินดีๆเดินดีๆ
หกล้มนะอย่าหกล้มนะ
ปุณน้องปุณน้องปุณ
ถ้าหกล้มนี่เนี่ยคลอดก่อนเวลาไม่ได้นะ
อย่ารีบใช่ไหม
น้องปุณก็บอกว่า
อย่ารีบนะ
แล้วลุงหลีต้องแต่งเพลงให้ลูกหนูด้วย จองได้ในท้อง
เกินไป โอ้โหเกิดมาก็มีเพลงประจำตัวออกมาเลย มากไปแล้ว
ปู่คะ ลูกๆทั้งหลายยังไม่อยากเรียกหลวงปู่ว่า
เขาบอกว่าต้องแต่งเพลง
เท่า เท่าไอ้ป้อมบอกไม่ยอมไม่ยอม
แล้วแต่ใครตามชอบ
ไม่เอาแล้ว
ตามชอบแล้วแต่ ไม่ได้บังคับใครนี่
อิสระนะกะตา
อิสระ
เดี๋ยวเป็นพ่อปู่แล้วก็มีแบบไสยศาสตร์ แบบเจอ
อะไรเกินแล้วเกินสามชื่อแล้ว
หนังจีนนี่ผู้เฒ่าเด้หนังจีนอ่ะผู้เฒ่านะ
เกินสามชื่อแล้ว
ไปฟังท่าน
ฟังท่านผักบุญอธิบายดีนะคะท่านผู้เฒ่าอ่ะ ผู้เฒ่า
โทษเต่า
ผู้เฒ่าใช้ได้แต่คำว่าวุฒิเท่านั้น
ถ้าผู้เฒ่าก็หัวหน้าพรรคยาจก
ใช่ใช่ใช่ยอมได้ยอมได้
ยังตั้งช้า
นั่งเดินหน้าไปเลยก็ได้
ตกลงว่าไงครับคุณนโม คุณนโมจะพูดตะลืบไหมครับ
มันถีไปนะคะคืบหนึ่งเด้อ หัวใหญ่
ลูกโอ้โหถึงกันนั่งกันเลยเหรอ โอ้โห ทำไม
ลากงอกเลย แต่จะเมื่อยแล้ว
หัวใจ
โอ้แหมมีปัญหาหัวใจด้วยเหรอ เส้นโน้นเส้นเมน ต้น
คันมะพร้าวเนี่ยมะพร้าวเนี่ยเขาปลูกมะพร้าวครับ นี่มะพร้าวนี่
ไหน
นี่ มะพร้าวมีมะพร้าว
ไหน
มะพร้าว
นี่ไงครับ
ไหนอ่ะอ๋อ
เขาปลูกมะพร้าวครับแถวนี้
ไม่เห็นหน้าต้น
นี่ไง นี่ นี่ก็นี่มะพร้าวเนี่ยมะพร้าว
โอ้ย ท่านมันจะรอดไหมเนี่ย
ตาดีตาไวแต่เราเนี่ยบางทีไม่เห็นมองเห็นตั้งนานบอกว่านั่นนั่นเราก็มองเถิดนานก็จะเห็น ตาก็ไม่ดีประสาทก็ไม่ดี
ต้นนี้เหมือนเดิมเนี่ยไม่มีใครก็เก็บเลยเนี่ย เอาไว้อ้างก็เรียกว่า
เอาไว้อ้างเอาไว้อวดอ้าง
ก่อนป้าขิงมานั่งถ่ายรูปตรงนี้สวยมาก
ทนหน่อยนะคุณอยากสวยอ่ะ คุณอยากสวยเขาก็เก็บไว้โชว์ดิ
ให้มันเหลืองสุกคาต้นโอ้โหดูแบบดึงดูดมาก
มันคงไม่สุกพร้อมกันนะ
โอ้ลองมาเก็บลูกมะละกอ
เอามาเป็นนายแบบแล้วมา
ลองดูที่
เดี๋ยว
มือจับลูกมือจับเอง
เอามือเดียวมือเดียว
เอามือข้างโน้นข้างเดียวเอามือข้างนี้ลง มือข้างนี้ลง
ยิ้มด้วย โอ้โห
เป็นดาราตั้งแต่เด็กเลย acting เก่ง acting ใช้ได้ เนี่ยมา test acting แล้ว อีกหน่อยเข้ารับเข้าโรงเรียนบดารา
เมื่อวานมีรายการวูดดี้โชว์ เขา อีกคนหนึ่งเขา แสดงหนังแต่เขาบอกเขาไม่ได้แสดงเป็นตัวสำคัญเพราะว่าตาเขามันเอ๋
ใคร
คน วูดดี้ก็มาเอาคนนี้มาสัมภาษณ์ แล้วเขาก็บอกคุณอยากจะได้ตาดีนะก็เอาหมอจากสุแพทย์มา บอกพอมันเป็นว่าโครงสร้างหน้ามันไม่เท่ากันข้างซ้ายข้างขวา แต่เขาบอกว่าทำได้เลยได้
ไปผ่าตัดเหรอ
หมอเขาบอกว่าไปปรับหน้าแล้วก็ทำคิ้วมันสูงขึ้นหน่อยอะไร
ต้องผ่าตัด
ตาหมอนี่บอกว่าทำให้ฟรีเลย
โอ้โห
นี่ก็ดีใจมากเลยบอกว่าผม เขาไม่ให้แสดงตัวสำคัญเลยก็บอกว่าตาคุณมันเบี้ยว
โฆษณา
หมอนั่นแหละ
หมอมันก็เก่งมันก็เล่นซ่อน โฆษณาในทีว่าโหเนี่ยฝีมือหมอนะเนี่ยเราเป็นดาราโอ้โหโฆษณาในตัวเลย ซ้อนเนี่ยแหละประเภทเรียกว่าประโยชน์ซับซ้อน ประโยชน์ทับซ้อน โอ้โหรถประจำตัวเยอะเลย พาหนะประจำตัว
มีทุกรูปแบบ
ว่าใครมาอยู่บริษัทนี้มีที่จอดรถฟรี
พาหนะประจำตัว
แบบที่หลังคาเขามีนะเนี่ย modify เองเอาคลิปในกระดาษ
เนี่ยพวกเราเนี่ยอย่างเงี้ยมันสบายไม่ต้องไปมุ่นอะไรเลยหัวไม่ต้องหัวร้อนอะไรเลยสบาย ระวังแดดร้อนอย่างเดียวเลย
อุ้มหรือเปล่าหรือใครอ่ะ ไม่ใช่คิน
กินน้องภูมิหายไปไหนวันนี้
ภูมิไปถึงโรงเรียนแล้วมั้งครับป่านนี้
ยาเล็กเข้าโรงเรียน
โรงเรียนแล้ว
นี้ไปเอง วันนี้มีน้องโมกับน้องคุณ เดินเนี่ยมันจะได้ทอดง่ายเนาะ
เดินนี่ก็ ผู้หญิงที่เป็นบ้านนอกนี่เขาทำงานชาวไร่ชาวนาทำงานจนแก่ท้องแก่ก็ทำ พอจะคลอดก็สบาย เกี่ยวคนในเมืองคนผู้ดีไฮโซเนี่ยโอ้งอแงนอนนิ่งไปเอานั่งเอาก็มาประเคนมา เสิร์ฟตลอดเวลาสัตว์เข้าจะออกเวลาคลอดต้องผ่าออก
สมัยก่อนก็มีฝากคันไหมครับ
ก่อนเขามีนางสังเคราะห์นาง
ดูที่
อ่า
ดารา
สนามเด็กเล่นมีคนบริจาคเครื่องเล่นให้แล้วครับ
เอามามีสนามไหมเล่า เอาของมาแล้วไม่มีสนามให้เขาอ่ะ
ปรับพื้นที่ก่อนครับ หลวงพ่อเด่นหลวงพ่อด่วนก็จะปรับพื้นที่ให้ จะทำเป็นแบบให้ผู้ใหญ่มาออฟเอ็กซ์ไซส์ด้วยครับ ค่อยๆเติบโตมาทีละหน่อย
ที่เล่น
ไม่ต้องโตมากนะคิดถึงตอนน้ำท่วมด้วยนะ
ใช่ครับใช่เดี๋ยวให้หลวงพ่อด่วนดูแลเพราะว่าผมไม่ถนัดเรื่อง
โมนี่ชื่ออะไรโมเนี่ยธรรมโมเนี่ยชื่ออะไร
ชื่ออะไรคะชื่อจริงชื่ออะไร
หลวงปู่มีไหม
ชื่อจริงอ่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อดังๆลูก
นโมครับ
ชื่อจริงครับ
ธรรมโม
ชื่อจริงมีไหมครับ
ชื่อธรรมโม
ชื่อหลวงปู่ตั้งให้มีไหม
อะไรนะ พงที่พุทธ
โอ้ พุทธิพงศ์
ฮะพงที่พุทธเหรอ โอ้คนนี้เนี่ย เอาแสดของ รัฐมนตรีมานี่ พงที่พุทธเลยเหรอเอ้ยพงที่ได้ไงอ่ะพงศพจน์พงศพจน์ที่ ฮะ พงที่ได้ไง พงมันไปที่ได้ไง
นนคนต้มถั่วนนอยู่นน คนต้มถั่ว
อ่า
นี่ไงป้าต่อย แม่คะที่ว่าเหลือไม่หยุด
ต่อย
ด้วยแดงโกเมน
เอามาเสริมเอามาเสริม
เอาแดงโกเมนมาใส่ด้วย
นี่พวกนี้นี่ก็ใช่เนี่ยเราไม่เอาไปแยกโอ้โหมันบังที่นี่ นี่ทำไมไม่ออกดอกเลยเนี่ย
กำลังออกแล้วค่ะนิดหน่อย นี่เริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะ
โอ้ยนี่ต้นมันใหญ่เลยเนี่ยยังไม่ออกดอกเลยไง
มันไม่ค่อยโดนแดดค่ะ พอมันไม่ค่อยโดนแดดก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
สูงใหญ่งามแต่ว่าไม่มีแดด
อะไร
ย้ายไปลงตรงลานตรงหน้า
รู้จักอ่ะ รู้จักป้าต่อยปะ
มีอยู่ค่ะมีค่ะเยอะอยู่ค่ะ
อ๋ออยู่
ป้าต่อยมาส่งกันเช้าทุกวัน
อ๋อ
มาส่งกันทุกวัน
สมณะบิณฑบาตนะ
ค่ะ ไม่รู้ต้องไปถามคุณย่าค่ะ ต้องไปถามคุณย่าเขา
สายข่าวแจ้งว่าเห็นพ่อครูมาเลยมาดักปาก
นั่นนะเขาโชว์เลยโชว์สมรรถนะ
หัวหน้าทีม เร็วจังเลย
ดีค่ะ84
เหมือนในหนังเลยเหมือนพ่อครูแอนเดอะแก๊ง
แหมพูดจะเสียแล้วเด็กแก๊ง หัวหน้าเด็กแก๊งโอ้
เลยป้าย
นี่เลยปัญหาไปแล้วเนี่ย เลยเนื้อหาไปแล้ว
ไม่มีมั้งของแพงวันนี้
โอ้ยมาสายป่านนี้เขาเก็บแล้วเข้ากระติบหมดแล้ว
อ๋อยังอยู่ครับยังอยู่
โอ้ ยังควันโชยโชยอยู่เนาะ โอ้ย
ไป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 
โอ้
น้ำงาค่ะวันนี้น้ำงาสด
นี่แน่งา โอ้ยพวกเรานี่ของกินหัวกะทิหมดทุกอย่างเลย เล่นหัวกะทิทั้งนั้น <laughs> ไม่ใช่ก่อนเขาที่หัวกะทินี่ก่อนเขา หางกะทิมันก็ของทีหลังเขา หัวกะทิก็ก่อนเขา อันนี้เล่นอะไรเนี่ย โอ้ มันโถ
มีไส้ค่ะ
มันก็สนุกก็ไปตามชีวิตชีวาของเราเนาะ สนุก หัดไว้หัดไว้อีกหน่อยแล้วจะต้องมีหน่อไม้มาให้หั่นอีกเยอะเลยหัดไว้ หน่อไม้เรากำลังโหกอไผ่ก็เรากำลังโตโตโตอีกหน่อยได้เก็บไม่หวาดไม่ไหวอะ หน่อไม้ ส่งไปไล่แจกเลย นี่สามเหลี่ยมสามมุมเนี่ย สามเหลี่ยมสามมุมทุกวันเลย สามเหลี่ยมสามมุม อ๋อพ่อครัวหัวเป็ด พ่อครัวหัวเป็ดมาแล้ว พ่อครัวหัวเป็ด มาแล้ว
ต้มจับฉ่ายใส่มะละกอ
โอ้โห
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วไม่ไปนาน
แต่นู่นอะไรนะ
ทำแหนมค่ะ
แหนม แหนมอะไรกัน
งานที่เหลือ
ยังไงแหนมคืออะไรนี่
อันนี้ไม่ได้ทำอะไรค่ะ
อ๋อ โอ้โหครอบไว้เฉยๆ อ๋อ กำลังทำ
มีข้าวมีกระเทียม
โอ้ยก็นี่แหละเอาข้าวมาหมักมันก็ ส้มมันก็ส้มขึ้นนะเป็นแหนม เอามาหมักก็ส้มขึ้น
อันนี้ กำลังจะหมด
วันนี้ก็มาบุกตะลุย
พ่อครูคะไทยบรรลาดกินแกงสวรรค์เป็นเกือบเบิดทุกคนค่ะ ดีไหมมาสัน เนี่ยเพิ่น
ยำถั่ว
มันจะอยู่คนนั้นแล้วคนกินอาหารอร่อยแล้วก็กินแกงสวรรค์ตาม
นครศรีธรรมราชน่ะโทรมาบอกว่าอย่าคุยกับพ่อท่าน วันนี้หนูก็เลยบอกว่าพ่อคุยกับพ่อท่านไม่ได้หรอกเพราะว่าพ่อท่านไม่มีโทรศัพท์ว่าอย่างนี้ วันนี้อยากคุยกับผู้ดูแลพ่อท่าน ก็มีท่านแสนดินน่ะจะคุยไหมล่ะ กับท่านดินไทย อยากคุยเอาเบอร์โทรให้หน่อย หนูยังไม่เอาเบอร์โทรให้เลยเพราะไม่มีเบอร์โทร
คุยอะไร
คุยเรื่องอาหารมั้งเรื่องสุขภาพมั้ง ฮะ
เขาเอาฟักข้าวค่ะ มาทำสบู่เหลวผสมฝางแดง
อะไร
ฟักข้าวเยอะค่ะ
ทำไปสารพัดเนาะเราก็ ว่าไงเจ้ากรมการล้าง
เราไปเยี่ยมที่ขอนแก่นมา
สองครั้งครับ
ไปหยิบดูอะไร
<laughs> ทำไมเนี่ยบอก ปั๊ม
ไปโรงงานครับ
อ๋อปั๊มน้ำมันไปโรงงานกัน ยังไม่เข้ามาปั๊ม ยังไม่เข้ามาเติมน้ำมัน อ้าวยังไม่เข้ายังไม่ได้เวลามาเติมน้ำมัน อาหารก็ทยอยมาเรื่อยๆโอ้โหทูนนี่ทูน
รอส้มตำ
รอส้มตำ ทูนรอส้มตำ
ไม่มีส้มตำมัน ไม่ค่อย ไม่กินไม่ลง
ของชาวอีสานอาหารหลัก
โอ้ยพวกเราไม่ต้องห่วงเรามาหุงเราเยอะมาหุงเรามากมาย
โน่น ผ่าข้าวหลามแล้วผ่าข้าวหลามแล้วนู่นนะ
ไปเอามาจากไหนอะเนี่ย งานที่มาจากไหนอะ
จากไหนพม่าค่ะ
โอ้โหเว้ย เอามาจากไหนเนี่ยโอ้ให้มาเป็นบ้างๆแล้วมาปากปอกเอง แล้วมาผ่าเองเลยเหรอ เผามาเป็นบ้างๆส่งมาเต็มบ้าง อ๋อเผาเองเหรอ เผาเองเหรอ
เอาเรือมาเป็นปืนโอ้
นั่นน่ะโอ้โหเยอะแยะเลย โอ้ อ้าวช่วยกันปอก โอ้โห
เข้านาแล้วจ้ะ
ไอ้นี่ไผ่ข้าวหลามเหรอ
ไผ่กิมซุงครับท่าน
กิมซุง
มัน ยี่ห้อเดียวกันมาแล้วเนี่ย มันมีซังมั้ย
นี่ครับเห็นไม้แกล้งกำลังดี
โอ้ยบาดก้นเว้ย
ไผ่กิมซุง มันจะมีซังเลย นอน
โอ้ยกว่าจะได้กินเว้ย
โอ้ย
ลำบากลำบนกว่าจะได้กิน
มันต้องหุงพิเศษของมัน
ต้องไปซื้อ อะไรนะอะไรที่เมืองชนน้องมนอ่ะ ต้องไปซื้อข้าวหลามน้องมน โอ้โห โอ้โหโอ้โห
กล้องตัวน้อยนี่
ระวังนะระวังตกเป้งเลยนะ เอาเรา
ยังไม่8 โมงเลย7 โมงกว่า7:50
ไม่มีใครดูเลยปิดเลยจอวันนี้ เงียบเชียว อ้าวไปเปิดรอให้หลวงปู่แล้ว
มีใครแย่ง
วันนี้โชว์เดียวโชว์เดียว โชว์เดียวไม่มีใครแย่งวันนี้
โอ้คนเดียวเลยวันนี้
วันนี้โชว์เดียวเลยได้คนเดียวเลยไม่มีใครแย่งเลยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
2.43 กิโลนะคะ
2.4
โอ้โหไม่ถึง3 โลนะเมื่อวานนี้3 โลกว่า วัน
ขอบคุณครับ
โอ้โหขย่ง อ้าวไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย อ้าวกราบ
อ้าว
โอ้ง่ายจริงเลย
วันนี้โชว์เดียว จะกดอีกรอบนึงเดี๋ยวมันเปิดใหม่ บ๊ายบาย